แยกขยะอย่างไรให้ถูกวิธี ประเภทของขยะที่ทิ้งกันอยู่ทั่วไปมี สี่ ประเภท หนึ่ง ขยะทั่วไป เศษกระดาษ ทิชชู่ ซองพลาสติก ถุงพลาสติก เปลือกลูกอม กล่องโฟม ฟอยล์ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีน้ำเงินเพื่อนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย ขยะแต่ละชนิดใช้เวลาต่างกันในการย่อยสลาย ซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ สอง ขยะย่อยสลายได้ เป็นขยะที่เกิดจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิต เช่น เศษอาหาร ผลไม้ ใบไม้ ซากพืช ซากสัตว์ บรรจุภัณฑ์ธรรมชาติ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีเขียว เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมัก สาม ขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่อยู่ในรูปของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ พี วี ซี ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีเหลือง เพื่อนำไปรีไซเคิล แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ สี่ ขยะอันตราย เป็นขยะที่อาจมีสารปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ซึ่งหากสัมผัสอาจเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ไตอักเสบ ไตวาย และอาจถึงแก่ชีวิต ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี
ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือน สร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่ดี
แค่ทุกๆบ้านช่วยกันคนละมือวันนี้ นี่คือวิธีแบบง่ายดีรับรองถูกใจ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกยิ่งสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
Reduce คือการใช้น้อย Reuse คือการใช้ซ้ำ Recycle คือการนำมาผลิตอีกครั้งเพื่อใช้ใหม่ แล้วช่วยจัดการขยะ แยกเปียกกับแห้งออกไป ขยะพิษยิ่งสำคัญใหญ่เราต้องไม่ให้เขามารวมกัน ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือน สร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่ดี
แค่ทุกๆบ้านช่วยกันคนละมือวันนี้ นี่คือวิธีแบบง่ายดีรับรองถูกใจ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักปร ประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกยิ่งสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
รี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  reuse รีไซเคิล รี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  reuse รีไซเคิลฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช้เกินและใช้ซ้ำผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที Reduce คือการใช้น้อย Reuse คือการใช้ซ้ำ Recycle คือการนำมาผลิตอีกครั้งเพื่อใช้ใหม่ แล้วช่วยจัดการขยะ แยกเปียกกับแห้งออกไป ขยะพิษยิ่งสำคัญใหญ่เราต้องไม่ให้เขามารวมกัน
รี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  reuse รีไซเคิล รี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  reuse รีไซเคิลฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช้เกินและใช้ซ้ำผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที รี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  reuse รีไซเคิล รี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  reuse รีไซเคิลฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช้เกินและใช้ซ้ำผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที